สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วครับ ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ อาบน้ำเสร็จตอนเช้าเช้าครับ วันนี้ อาบน้ำเสร็จลักกี้จะไปไหนต่อนะ ไปไหนลักกี้ หาของกินจ้าปะปะ เฮ้จะไปกินต้นกล้วยเขาปลูกไว้นี่ กินไม่ได้ไม่ใช่ต้นกล้วยป่า ปล่อยน้องเดินเล่นก่อนเช้าเช้านี้เนาะอาบน้ำเสร็จแล้วไปไหนคะ เหยียบอะไรแล้ว โอ้ คันจ้า สงสัยน้องจะคันเนาะ อาบน้ำเสร็จแล้วคันจะคัน คันมากๆเลยขอถูหน่อย เอาถูเลยลักกี้ถูเลย ถูให้หายคันก่อน ตอนเช้าๆของวันนี้เนาะ พามาเดิน อยู่ทางพระใหญ่จ้า รู้สึกน้องจะคันนะครับ ขึ้นมาแล้วก็คันคันก็เดินไปหาต้นไม้ถูเองเลยครับ ปล่อยให้เขาหายคันก่อนครับตอนเช้าๆถูต้นไม้ให้หายคันก่อน เอาตามสบายเลยลักกี้ตามสบายเลย เอา ต้นไม้ก็ต้นเล็กอยู่ครับจะหักไหมลักกี้ อืม อู้ คันใหญ่เลย เอาขอถูหน่อยครับขอถูหน่อยหายคันหน่อย มันมากเลยเนาะ ตามสบายเลยจ้า เอาถูไป ถูตามใจเลย เดี๋ยวต้นไม้จะหักนะต้นไม้ต้นเล็กด้วย มีต้นไม้ถูก็จะหายคันครับ หาที่เกาหลังให้ พอควานเกาไม่ได้ต้องเอาต้นไม้เกาให้นะ มันใหญ่เลยจ้ะ เพิ่งอาบน้ำออกมาครับ คันอยู่ อาบน้ำเสร็จ ตอนเช้าๆขึ้นมาก็หาต้นไม้ถูก่อน อ้าวไม่ไหวไปขโมยต้นไม้เขากินอีก ไม่หยุดปากเลยเนาะ อ้าวถูไปถูไปเลย ถูเสร็จยัง แหมจะไปแทงต้นไม้กินอีกนะ เดี๋ยวไม่มีต้นไม้ถู เขาชอบแทงเปลือกต้นไม้กินครับ ไม่ต้องแทง กินเลยกินเลยถูเลยถูถูให้หายคันเนาะ หายคันหรือยังหายคันแล้วก็เดินไปแล้วไปไหนต่อ หาของกินต่อ หาอะไรกินน่ะ ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้ เดินไปเลยนะไม่มีอะไรกิน หาที่ถูเหมือนเดิมครับยังไม่หายคันเนาะ หาที่ถูเหมือนเดิมจ้ะ ต้นนี้จะเอ็นหน่อย อาจจะล้มไหมลักกี้จะล้มไหม ต้นเล็กด้วย ถูจนเอ็นหมดแล้วครับต้นไม้ต้นนี้ อยู่ข้างทางด้วย ตอนเช้าๆครับเพิ่งอาบน้ำมาก็ขึ้นมาถูต้นไม้ก่อนเนาะน้องคันนะ ถูให้หายคันก่อน ยุงกัดมากเมื่อคืนยุงกัดค่ะ ยุงกัดน้องน้องก็ต้องมาถูต้นไม้ ให้หายคันครับไม่มีคนเกาให้นะเอาต้นไม้เกาให้ดีกว่า พอยัง กลับได้ยังหายคันหรือยัง ทางพระใหญ่จ้ะ ถูอยู่ข้างทางพระใหญ่เนาะ ทางขึ้นพระใหญ่ ยืนถูต้นไม้เล่นอยู่ตรงนี้แหละครับ รถไม่มีวิ่งหรอกครับ เงียบครับเงียบ น้องลักกี้ก็จะเดินสบายหน่อยเนาะรถก็ไม่มี หาถูต้นไม้ข้างทางก่อนครับ ตอนเช้าๆครับไม่ร้อนเนาะ ไปไหนต่อลักกี้เอาเบน จะไปไหน หาของกินเหมือนเดิมแหละครับลักกี้ หาของกินเหมือนเดิมจ้า ข้างทางก็กินหมดแล้วครับเดินมาทุกวันเนาะ เอาเอาต้นไม้ดีกว่ามากินดีกว่า เอากิ่งไม้ลงมาเลย เอากิ่งไม้ขึ้นมากินครับ ไม่เอา ไม่หิว ไม่หิวกิ่งไม้วันนี้หาอะไรหากล้วยป่า กล้วยป่าก็ไม่มีนะโอ้มีอยู่ เห็น นี่นะกล้วยป่าไม่เห็นเหรอ นั่นน่ะเห็นไหมเออ นั่นแหละหากินกล้วยป่าก่อนเช้าเช้านี้ เอากินก่อน กินให้หายหิวก่อนเนาะ เออกินอยู่นั่นแหละ อร่อยไหม ครับน้องกินกล้วยป่าอยู่ข้างทางครับ วันนี้ช้อนเช้าเช้าอาบน้ำ อาบน้ำเดี๋ยวต้องไปอาบอีกไหมนี่มาถูต้นไม้ เลอะหมดเลย กินกล้วยป่าก่อนเนาะ กินกล้วยบ้านไม่ได้เขาปลูกไว้ จะมีแต่ป่ายางครับข้างทางเนาะ ข้างบนเนาะ มีกล้วยป่าขึ้นอยู่ครับป่าปลายนะ กล้วยบ้านเขาก็ปลูกไว้ด้วย เราให้กินแต่กล้วยป่าพอครับกินกล้วยบ้านไม่ได้ ของเขาปลูกไว้ครับ กล้วยป่ากินได้สบายครับ เขาไม่ห่วงครับ หิวนะหิวต้นกล้วยแล้ว ได้กินต้นกล้วยป่าชื่นใจแล้ว ยืนกินอยู่ตรงนี้ก่อนนะวันนี้ ไม่มีรถมาหรอกสบายเลย เออ กินให้หมดก่อนหลายต้นอยู่ครับต้นเล็กๆกำลังขึ้นครับข้างทาง อาบน้ำเพิ่งเสร็จมาถูต้นไม้เลอะอีกแล้วครับ <laughs> มีเลขเด็ดไหมลักกี้ อร่อยใหญ่เลยเนาะ กล้วยป่าอ่อนๆครับกำลังเกิด กำลังกินเลย อ่ะพอแล้วหมดแล้วเหรอ โอเค หมดแล้วน้องก็จะเดินไปเรื่อยครับ ส่วนมากก็เดินกินไปเรื่อยอยู่แล้วนะ เอ้ยถูอีกแล้ว ถูต้นไม้อีกแล้ว เอามาถูต้นไม้สงสัยคันมากครับวันนี้ให้น้อง เขาเกาหลังเอาเองครับ ไม่มีที่เกาหาที่เกาให้ครับ หาที่เกาหลังให้เนาะ เหามันเยอะ เราไม่ได้ไม่ได้ยากฆ่าเหาสิ เหาก็มียุงก็กัดก็เกาเอาเองนะลักกี้ พอยังลักกี้กลับได้แล้วมั้ง กลับแล้วครับน้องจะกลับแล้วครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้น้องครับผม ขอบคุณมากครับ เอาอะไรต้นกล้วยเหรอ แล้วจากกลับแล้วขอบคุณมากครับ